สวัสดีครับช่องบ่าวตุ้ยคนสว่าง มื้อนี้ได้แวะเวียนมา เอ้ย ยังเกาะพันไม้ยังเกาะ
พามีพันไม้สวนพามีพันไม้
อืม พามีพันไม้เพิ่นว่า
จ้า
อืมพันไม้เพิ่นมีหลายชนิด อืมอยู่โคกศรีสุพรรณ บ้านห้วยบ้านห้วยย่างบ่
บ้านยาง
อืมบ้านห้วยย่างเพิ่นว่า
จะไปค่ายเอาโคกหนองหน้าเขาก็ได้
ฮะ
หนองหน้าเขาก็มีให้เจ้าไปเออได้หลายอย่าง
อืม มีเบิดแวะเวียนมากเลยได้มา รับชมเพิ่นน้ำเพิ่นอีก เจ้าของสวนเพิ่นยังยังงามอยู่ ต้นไม้เพิ่นก็เลยงามนำ อืม
ยังย้องเดี๋ยวสวัสดิ์ก็มาย้องเดี๋ยวแต่ละคนโอ้ย
เบิ่งครับต้นไม้เฮา
เจ้าสิถ่ายต้นหยัง
ผักหวานเฮา เพิ่นมี ละบริการ ส่งถึงบ้านพร้อม อืมใครสนใจก็ ติดต่อมา เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรลง ท้ายรายการ เบี้ยเท่าไหร่ก่อนนี่
มันมีห้าสิบมีแปดสิบมีสิบห้ามีสิบบาท
บ่ สามบาทก็มีคือเก่า
เศร้าบาทจากเศร้าบาทส่วนอื่นขายเศร้าก็ขายแค่สิบห้าบาท
นั่นบ่
จ้า
อืมเพิ่นน่ะเพิ่นใจดีเด้
ตัวนี้
แม่ค้าเพิ่นยัง
ดีได
อื้มใจดีเด้
เบิ่ง เจ้าถ่ายรถมากูดมะนาวเขาก็มีมีเบิดถ้าเจ้าอยู่แต่ถ่ายของที่ค่อยพูดแล้วอยากเบิ่งงานเนาะก็เข้าไปเบิ่ง
อืม ครับ
มีให้เบิ่งหลายแบบ หรือเจ้าจะเบิ่งไม้ฝนเจ้ากะตรงนั้น
เดี๋ยวผมแวะเวียนเบิ่นละผม
จ้ะแล้วเจ้าถ่ายไปโลด
อืมเบิ่งต้นผักหวานกัน เพราะว่าจะมา
ผักหวานเขาเดี๋ยวเขาแนะนำเจ้าก็ได้ เกรดนี้ห้าสิบ เกรดพันมาจะถ่ายแล้วเนาะ ตัวนี้สิบห้าบาท
อืม
เอาคุณยายมาทางทีแล้วบ่ หวานสิบห้าบาทแมน ตัวนี้
ปีกายมาเอาน้ำเด้
ตัวนี้สิบบาท
เบิดสามสี่พันเด้
อืมถ่ายโลกเขาจื้อได้อยู่ คุณยายมาทางทีเนาะเบียร์
จักแจกจักแถมมีเบิด
ตัวนี้สิบบาท
อืม
มันสิเป็นเกตเป็นเกตพักหวานะหรือเจ้าสิได้แปดสิบห้าสิบก็ผ่านมาได้เด้ถึงง่ายนะ
ทายทุกราคา
สิบบาท
นี่ครับสิบบาทราคาสิบบาท
อืม
กับบ่ถือว่าน้อยกับบ่ถือว่าใหญ่ครับ ผู้ใดเลี้ยงเป็นก็ยั่งผู้ใดเลี้ยงบ่เป็นก็ตาย
จ้า
อืม
ข้าวอะไร
ประมาณนี้แหละครับ อืม เพิ่นก็ แนะนำดีอยู่ วิธีปลูกวิธีฝัง
เพราะว่าซื้อซื้อไปไว้ปลูกจักไรก่อนนะมันมีสอง สองร้อยมันก็ได้หลายเครื่องเพราะว่ามัน
ต้นนี้ไงว่าต้นผักหวานนะครับต้นนี้ไงต้นหมากลำไย ลำไยครับลำไยเป็นพี่เลี้ยงของผักหวาน เป็นอย่างดีครับ อืม อืม
อืม มันก็รู้น้อยรู้ง่ายธรรมดาแล้วพักหวาน
อืม
แปดสิบบ่เที่
แปดสิบเขาส่งร้อยเศร้าเขาส่งแปดสิบอันนี้ค่าสองเกณฑ์ของจุดกลางนี้
งามอยู่นี่
ค่าเจ้าของห้องจิ๊บถุงก็ห้าเจ็ดสิบบาทตัวนี้ อืม เขาส่งของ
ไล่หนึ่งจากต้นคือบัดนี้ ก็คือปีนี้นะเดือนห้าเดือนหกเนี่ย เดือนหก
ต้นพันธุ์ใหม่ครับอันนี้หมากไฟ หมากคำหวานหมากโกด หมากฝรั่งหมากส้มโอ หมากพุทราสามรส หมากเขียบน้อยนา ต้นยางนา เพิ่นมีเบิดครับพันธุ์ใหม่ต้นมะม่วง ปลูกปั๊บได้กินปั๊บเลยนะครับ ได้แวะเวียนมา เบิ่ง พันธุ์ใหม่นะเพิ่นว่าจะ ซื้อ ไปปลูก ว่าซั่นอ่า ก็เลย หมากทุเรียนก็มีในสวนเพิ่นเพิ่น รับส่งถึง เอ้ยว่าเพิ่นรับส่งทั่วทั่วประเทศว่าซั่นเพิ่นว่า ก็ราคาส่งเพิ่นก็ยังบ่ได้สอบถามเพิ่น เดี๋ยวบ่าวตุ้ยสอบถามให้ มะพร้าวน้ำหอมก็มี ใส่ถุงว่าค่าใส่ถุงแล้วว่าร้อยหนึ่งว่าซั่น ค่ายังบ่ใส่ถุงแปดสิบครับเป็นหน่วย ต้นมะละกอแขกดำแขกขาวมีเบิดอืม คักอยู่คักอยู่ ผู้ใดสนใจก็ ติดต่อมาอันก็ต้นหมากอันนี้ อันนี้ต้นแค่ถ้าแม่นปลูกผักหวานเอาต้นแค่เป็นพี่เลี้ยงนี่ดีหลาย คักหลายเด้เพิ่นว่า บ่าวตุ้ยได้ลองแล้วว่ามันโอเคอยู่ ก็งามคู่ต้นอยู่ บ่าวตุ้ยลองมึงแล้ว จะได้ เก็บผลผลิตอีกจักสองสามปีก็ได้เก็บผลผลิตได้ละ ของบ่าวตุ้ยปลูกไว้ บ่าวตุ้ยก็ หาสิ่งดีๆมาให้พี่น้องได้รับชม พันธุ์ไม้ นึกถึง ไอ้ พันธุ์ไม้อยู่นี่แหละครับผมก็ไปใส่มาใส่ผมนึกถึงแต่พันธุ์ไม้อยู่นี่ว่ามันดีพันธุ์ไม้มันก็แข็งแรง พันธุ์ไม้เพิ่นบ่ค่อยเป็นโรคเป็นภัยเพิ่นรับประกันให้ อืม นี่ครับเบอร์โทรเพิ่น พามีพันไม้เพิ่นว่า จัดจำจัดจำหน่าย กล้าผักผักหวานป่าเพิ่นว่า มะกรูดมะนาว ผักสวนครัวเพิ่นว่า เบอร์โทรมันก็ตาม นี่แหละครับ ติดต่อเพิ่นได้ทุกเวลาทุกเมื่อครับเพิ่นส่งถึงหน้าบ้านอืม ต้นใครอยากได้ต้นยางนาไปปลูกอะ สั่งเพิ่นได้ นี่คู่อันคู่แนวเลยอยู่ ผมก็จะพาเลาะ ไปทั่ว ในสวนเพิ่นนี่แหละเพิ่น ขออนุญาตเพิ่นแล้วเพิ่นก็ ว่าถ่ายทำโลดว่าซั่น ผักหวานเศษผักหวานมันมั่ง ต้นมังคุดกับปลูกก็จะได้กินหมากเลยต้นมังคุดก็ดี หมากม่วงก็จะได้กินหมากปลูกแล้วก็ได้กินรสมะม่วงเลย มีทั้งไม้ ต้นไม้กินใบ มีทั้ง <coughs> ไม้ประดับ อืม ต้นหมากลิ้นไม้ลิ้นฟ้าต้นหมากน้อยหน้าน้อยโนง มีครบ ต้นทับทงทับทิม อืม มะขามหวาน สีทอง มีเบิดเพิ่น ว่าต้นหมาก กระท้อน ต้นหมากส้มผู้ ไม้ยุ่งไม้ย่างมีเบิดอยู่
เบี้ยเท่าไหร่คะ
หวานนะ มา มายงชิดบ่มายงชิดมันมีเกตน้อยเกตใหญ่ มันมีหกสิบมีร้อยเศร้า
หกเพิ่นแม่มีหกสิบกับร้อยเศร้า
อืมจะเบิ่งผักหวานค่อย
อืม
รุ่นน้อยนะหกสิบรุ่นใหญ่นะร้อยเศร้า เอาร้อยเศร้าบ่ เอาจักหกเอาสาม เออเอาสาม
ซุปปีกไก่มันจะงามๆเลย
ปีนี้เขากำลังจะแต่ง แต่งมีพันแต่เจ้าคัดได้ก็งามคืนนี้นะ
มันมีมันมีอันมีบ้านท่านอันหน่วยอันสีชมพูชมพูมันนั่นนี่
แดงสุริยา
เออแดงสุริยาท่านเบี้ยเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบบาท นี่ ผักหวานเจ้าสำหรับอี เจ้ามาพี่เบิ่งเอาเจ้าเลิกมีเป็นเจ้ามาไปโลด
ฟังนี่ก็แม่นบ่นี่
อันนี้ก็สิบห้าคือกัน
เอาเมื่อบ้านเอาเมื่อบ้านสวรรค์ต้นนึง
เออมันจะ
เอาเมื่อบ้านส้มต้นนึง
คือมีต้นเดียวขอรอ
พี่ชาย
ต้นเดียวก็ยัง
งามต้นเดียวก็งามแต่เขาบอกค่อยเอาห้างไปซื้อ
ก็เลย <laughs>
ซื้อแต่พุ่มนั้น
ก็เลยว่าเป็นดอก
ถ้าหลังเจ้าก็แม่นบ่
แม่นเกตราคาเดียวกันเขาเขาโอนให้
เอาตุ้ยก็ได้เลือกหา ผักหวานแล้วบัดนี้ จักขี้ไร่จักงามปลูก อีกจักสิบปียังมายามบ่าวตุ้ยได้กินรส
มันห่อไปซื้อปีปีดีมั้งได้ ผักหวานนี่ ได้เอาซื้อปีอืม
บ่าวตุ้ยคนเกษตรเด้
มันบอกงามปานใดเขาก็เอาเว้น
คักอยู่นี่ก็ดี เดี๋ยวก็ใหญ่ ถือน้ำถือขี้งัวขี้ควายมันก็ใหญ่อีกมัน
ราคาที่นี่แหละ
เศรษฐกิจพอเพียงเนาะ ตัวนี้ได้เห็น ตัวนี้นี่ เบิ่งสิล่ะ อืม
งามบอก นี่
อืม
สวย
มันได้ครึ่งสันบนคู่ต้นนี่ห้วย
แล้วกำลังหาให้
คักเลยเด้
<laughs> กำลังหาให้
เจ้าของอยากได้สั้นใดก็หาก็ว่าติ
ภาพก็บ่คักปานใด ต้นผักหวานต้นละแปดสิบเก้าสิบ ต้นละสิบยี่สิบ เราตุ้ยจะได้เลือก เบี้ยผักหวาน อืม